สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอปกล้องตัวใหม่จาก Adobe ชื่อ Project Indigo ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแอปทดลองสำหรับ iOS ที่มาจาก Adobe Labs เลย เปิดให้ลองใช้ฟรีด้วยนะคะ
ครับ เห็นว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าพยายามจะลดช่องว่างระหว่างความสะดวกของมือถือกับคุณภาพกล้องใหญ่
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป้าหมายคือให้เราถ่ายรูปด้วยมือถือได้สะดวกเหมือนเดิม แต่ได้คุณภาพได้การควบคุมที่คนถ่ายรูปจริงจังต้องการมากขึ้น
ใช้ computational photography เป็นหลักด้วย แต่เหมือนจะคนละแนวกับที่คุณเคยกัน
ใช่ค่ะ ใช้เหมือนกัน แต่มีมุมมองต่างออกไป งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันค่ะว่ามันทำงานยังไง ต่างจากแอปทั่วไปยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากปัญหาที่ Indigo พยายามแก้ก่อนเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ ก็ปัญหาเดิมๆของกล้องมือถือเลยค่ะ อย่างเรื่องถ่ายในที่แสงน้อย หรือแสงซับซ้อนซ้อน ภาพที่ได้บางทีมันก็
ดูปรุงแต่งไปหน่อย
ใช่ค่ะ แบบสว่างเกินจริงไปบ้าง หรือรายละเอียดหายเพราะลด noise เยอะไป แล้วก็เรื่องการควบคุมที่ยังไม่สุดเท่ากล้องโปร แต่ Indigo เนี่ยพยายามให้เราควบคุมได้มากขึ้น โดยที่ยังได้ประโยชน์จากการรวมภาพอยู่
แล้วไอการถ่ายภาพเชิงคำนวณของ Indigo เนี่ย มันต่างยังไงนะครับ เห็นว่ามีถ่าย underexpose
ใช่ค่ะ หลักๆ คือเขาจะตั้งค่าให้กล้องถ่าย underexpose หรือมืดกว่าปกตินิดนึงค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับ มืดกว่าเดิม noise มันไม่ยิ่งเยอะเหรอครับ
คำถามดีเลยค่ะ คือการถ่ายมืดลงนิดหน่อยเนี่ย มันช่วยเก็บรายละเอียดส่วนสว่าง หรือไฮไลท์ไม่ให้มันจ้าจนขาวโพลนไปหมดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่อง noise ล่ะครับ
พอเรากดชัตเตอร์ปุ๊บ แอปมันจะถ่ายภาพแบบรัวๆเลยค่ะ เร็วมาก หลายเฟรมต่อกันสูงสุดอาจจะ 32 เฟรม
โห 32 เฟรม
ใช่ค่ะ แล้วค่อยเอาภาพพวกนี้มารวมกัน ซึ่งการรวมภาพเยอะๆ แบบนี้ มันช่วยลด noise ในส่วนมืดได้เยอะมากๆค่ะ อย่างถ้าใช้ 9 เฟรมนี่ลด noise ได้ถึง 3 เท่าเลยนะคะ
อ๋อ คือยอม noise เยอะขึ้นนิดหน่อยตอนแรก แต่พอรวมภาพแล้วผลลัพธ์คือ noise น้อยลง แถมยังได้รายละเอียดส่วนสว่างครบ
ถูกต้องค่ะ แล้วข้อดีอย่างคือพอ noise มันน้อยลงตั้งแต่ต้นด้วยการรวมภาพ แอปก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้การเกลี่ยภาพหรือ spatial denoising หนัก
ทำให้รายละเอียดจริง ๆ ของภาพอย่างพวก texture มันไม่หายไป
ๆ ใช่เลยค่ะ ภาพมันก็จะดูเป็นธรรมชาติ พื้นผิวดูจริง ไม่เนียนเรียบเกินไปเหมือนกล้องมือถือบางตัวค่ะ
ฟังดูดีมากครับ แต่การถ่ายหลายเฟรมแล้วรวมกันเนี่ยมันก็ต้องรอประมวลผลใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งหลังกดชัตเตอร์ อันนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยน แต่เขาก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ อย่างในโหมด photo ปกติเนี่ย ถึงจะถ่ายเป็น DNG หรือ RAW ก็ยังมี Zero Shutter Lag คือกดปุ๊บถ่ายปั๊บ แล้วค่อยไปประมวลผลเบื้องหลัง
อ๋อ โอเค โอเค ยังพอรับได้
แต่ถ้าเป็นโหมดกลางคืนหรือ Night Mode หรือเราไปตั้งค่าให้ใช้จำนวนเฟรมเยอะๆเอง อันนั้นก็อาจจะต้องรอนานขึ้นหน่อย เหมาะกับสถานการณ์ที่ไม่รีบร้อน หรือใช้ขาตั้งกล้อง เข้าใจครับ ทีนี้มาเรื่องลุคของภาพบ้าง ที่บอกว่าเน้นความเป็นธรรมชาติ คล้ายกล้องใหญ่ มันต่างจากลุคมือถือทั่วไปที่แบบสว่างสว่างคมคมๆ สีสดๆ ยังไงครับ
คือ Indigo เนี่ยเขาจะปรับโทนสีหรือ tone mapping แบบไม่แรงมือเท่าไหร่ค่ะ การเร่งสี saturation ความคมชัด sharpening ก็เหมือนกัน คือจะเบาๆกว่า
เพื่อให้มันดูสมจริง
ใช่ค่ะ ให้มันดูใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็น มากกว่าจะเน้นให้ภาพออกมาสวยปิ๊งแบบปรุงแต่งเยอะๆ ซึ่งมันก็เป็นคนละแนวกับผู้ผลิตบางเจ้า ที่อาจจะเน้นให้ภาพดูดีทันทีเลย
อืม แล้วถ้าเทียบกับพวก Diffusion ของ Apple หรือ HDR Plus ของ Google ล่ะครับ มันต่างมันชัดเจนเลยไหม หรือแค่คนละแนว
น่าจะเรียกว่าเป็นคนละปรัชญามากกว่าค่ะ Apple หรือ Google อาจจะเน้นผลลัพธ์สุดท้ายที่ดูดีอัตโนมัติในหลาย ๆ สถานการณ์
ครับ
แต่ Indigo เหมือนจะเน้นให้ข้อมูลดิบที่ดีที่สุดกับคนที่อยากเอาไปแต่งต่อเองมากกว่า โดยเฉพาะไฟล์ DNG หรือ RAW ของเขาเนี่ยค่ะ
ไฟล์ RAW ที่ว่าดีขึ้นนี่ มันดียังไงนะครับ
คือมันเป็น RAW ที่ได้ประโยชน์จากการรวมหลายเฟรมมาแล้วค่ะ ทำให้ Dynamic Range มันสูงขึ้น Noise ต่ำลงกว่า RAW ปกติจากแอปกล้องติดเครื่องเยอะเลย เอาไปดึงแสงเงาใน Lightroom ได้ยืดหยุ่นมาก
โห อันนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับ iPhone รุ่นที่ไม่ใช่ Pro ก็ใช้ได้ด้วย
ใช่ค่ะใช้ได้เหมือนกัน ทำให้รุ่นที่ไม่ใช่โปรก็ได้ไฟล์ RAW คุณภาพสูงไปใช้งานได้
แจ๋วเลยครับ แล้วฟีเจอร์อื่นๆล่ะครับ มีอะไรเด่นๆอีก
ที่ชัดๆ เลยคือการทำงานกับ Lightroom Mobile ค่ะ คือออกแบบมาคู่กันเลย เปิดแต่งต่อได้ง่ายมากๆ
ครับ
แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพอย่าง Photo ที่บอกว่ามี ZSL กับโหมด Night แล้วก็มี Multi Frame Super Resolution อันนี้เจ๋งดีค่ะ
Super Resolution ยังไงครับ
เวลาเราซูมเข้าไปเยอะๆ ค่ะ เช่น ซูม 2 เท่าด้วยเลนส์หลัก หรือ 10 เท่าด้วยเลนส์ telephoto แอปมันจะอาศัยการสั่นไหวนิดๆ ของมือเราตอนถ่ายหลายๆ ช็อตนั่นแหละค่ะ
อ้าว มือสั่นๆ นี่มีประโยชน์นะครับเนี่ย
ISO ชดเชยแสง White Balance แต่ที่เพิ่มมาคือเราปรับจำนวนเฟรมที่จะใช้รวมภาพได้เองเลย
อ๋อ เลือกได้เลยว่าจะเอาเร็วหรือเอาคุณภาพสุดๆ ลด noise เยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโหมด Long Exposure สำหรับถ่ายไฟเป็นเส้น ๆ หรือน้ำตกฟุ้ง ๆ ด้วย
ครบเครื่องดีเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องอนาคตล่ะครับ เห็นว่ามีไอเดีย WSYYG What you see is what you get
ใช่ค่ะ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก เป็นแนวคิดที่ว่าช่องมองภาพหรือ Viewfinder เนี่ย จะแสดงผลลัพธ์สุดท้ายของการประมวลผลทั้งหมดให้เราเห็นแบบเรียลไทม์เลย
แบบเห็นภาพที่จะได้จริง ๆ ก่อนกดชัตเตอร์เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าทำได้จริง มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราปรับค่ากล้องไปเลยนะคะ
ยังไงครับ
เช่นถ้าอยากให้ภาพมืดลง แทนที่เราจะไปลดค่า EV หรือ ISO ซึ่งอาจจะเพิ่ม noise ของทำให้ไฮไลท์หาย เราอาจจะแค่ปรับความสว่างของภาพผลลัพธ์ที่เห็นในจอแทน คือปรับที่ปลายทางเลย
โห ฟังดูเหมือนแต่งรูปไปถ่ายรูปไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับเนี่ย แต่มันจะทำได้จริงเหรอครับ การประมวลผลมันต้องหนักมากแน่
ท้าทายมากค่ะ อันนี้ยังเป็นแนวคิดอยู่ แต่ก็เป็นทิศทางที่เขาเล็งไว้ นอกจากนี้ก็มีฟีเจอร์ทดลองหรือ Tech Preview อย่างการลบเงาสะท้อนในกระจก
ๆ ลบเงาสะท้อน โหทำได้ด้วยอะ
กำลังทดลองอยู่ค่ะ ส่วนแผนในอนาคตก็มีทำเวอร์ชัน Android เพิ่ม ลุคภาพแบบอื่นๆ โหมด Portrait Panorama แล้วก็อาจจะมีเรื่องวิดีโอเชิงคำนวณ หรือการถ่ายคร่อมแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ
โอ้โห มีอะไรให้รออีกเพียบเลยนะครับ สรุปแล้ว Project Indigo นี่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณจาก Adobe เลยว่า เขามองทิศทางการถ่ายภาพด้วยมือถือไปในทางที่ให้ความสำคัญกับการควบคุมของผู้ใช้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ให้ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็พยายามดึงคุณภาพสูงสุดจากเซ็นเซอร์ด้วยการประมวลผล ที่เน้นข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่าจะปรุงแต่งให้สวยทันที
เหมือนเขาเชื่อว่ามีกลุ่มคนที่อยากได้พลังของ computational photography แต่ก็ยังอยากได้ไฟล์ที่มันจริง เอาไปทำต่อได้เยอะ ๆ เหมือนกล้องใหญ่
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการเดิมพันที่น่าสนใจ
ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ มีเรื่องหนึ่งน่าคิดทิ้งท้ายครับ คือ ถ้าวันหนึ่งไอแนวคิด YCYWG เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมา กล้องมือถือแสดงผลลัพธ์สุดท้ายได้แบบ real time จริงๆ
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนนิยามของการถ่ายภาพไปเลยไหมครับ จากเดิมที่เป็นแค่การบันทึกแสง บันทึกข้อมูลทางเทคนิค มันอาจจะกลายเป็นการสร้างสรรค์ภาพณโมเมนต์นั้นเลยหรือเปล่า น่าคิดนะครับ